ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ผู้เล่าปราชญ์โบราณ ทุกท่านสามารถสนับสนุนได้โดยการไม่ข้ามโฆษณาและกดติดตามหรือช่องทางการสนับสนุนอื่นๆ สุดท้ายแล้วขอให้มีความสุขกับการฟังนะครับ ตอนที่ 9 ทุกสิ่งล้วนทำเงินได้ ไม่ขาย ถอยไปนะ หลิวอี้เฟยใบหน้าบึ้งตึงเมื่อเห็นว่าลูกค้าที่มายืนอยู่ตรงหน้าเธอเป็นผู้ใดทำไมต้องเป็นไอ้หน้าหนวดนี่อีกแล้วดูก็รู้ว่ามาก่อกวนนางเพื่อความสนุก ถอยไปไกลๆประเดี๋ยวหนวดะของท่านจะหล่นใส่ขนมของข้าคนหน้าหนวดได้ยินเช่นนั้นถึงกับหนวดกระตุกทั้งยังแอบได้ยินเสียงหัวเราะของคนสนิททั้งสองก็พานให้โมโหจนหน้าแดง เหอคิดว่าข้าอยากกินขนมของเจ้าหรือไง กลับ จิงฟงกับจิวซาถึงกับหน้าเลอหลาแต่ก็ยอมวิ่งตามนายท่านไปติดๆจิวซาหันไปมองยังแผงขนมตะละห้อยวันนี้คงอดได้กินขนมอร่อยๆแน่แล้วชายหน้าหนวดเดินออกจากตลาดด้วยความเดือดดาลรอบกายของชายหน้าหนวดคล้ายกับมีไฟลุกโชนด้วยแรงโทสะเขาน่าจะบีบคอสตรีไม่ผู้นั้นให้ตายไปเสียให้รู้แล้วรู้รอดจะได้ไม่ต้องมีปากมาเหยียดหยามหนวดของเขาอีก ทางด้านหลิวอี้เฟยเมื่อเห็นชายหน้าหนวดกับลูกน้องสองคนเดินจากไปแล้วนางก็หันมายิ้มแย้มต้อนรับลูกค้าท่านอื่นเช่นที่เคยทำปัดความหงุดหงิดจากการได้เห็นไอ้หน้าหนวดทิ้งไปโดยไม่ใส่ใจสายตาก็สอดส่องดูบนขนมด้วยว่ามีเส้นหนวดหนาๆนั่นหล่นใส่หรือไม่นี่ไม่ได้บุลลี่หนวดใครเลยนะเพราะนิสัยไม่ดีของไอ้หมอนั่นต่างหากที่ทำให้นางโกรธ อีกไม่นานข้าจะเปิดร้านขนมแล้วนะเจ้าค่ะฝากทุกท่านตามไปอุดหนุนข้าที่ร้านด้วยนะเจ้าค่ะลูกค้าได้ยินนางพูดเช่นนั้นต่างก็ตอบรับออกมาอย่างยินดีขนมอร่อยๆเช่นนี้พวกเขาย่อมตามไปอุดหนุนถึงที่ร้านแน่นอน หลิวอี้เฟยขายขนมยิ้มแย้มแจ่มใจอัธยาศัยอันดีของนางนั้นล้วนเป็นที่พอใจของลูกค้าที่ยอมอดทนยืนรอเพื่อได้ซื้อขนมของนางวันนี้นางก็ขายขนมจนหมดไม่เหลือเช่นทุกวันนางว่าจ้างคนลากเกวียนคนเดิมให้นำของกลับไปส่งที่จวนของนาง ส่วนนางนั้นก็จูงมือเหลียงฮาไปที่ร้านขนมเพื่อตรวจดูความเรียบร้อย ตัวอาคารนั้นแม้จะดูเก่าไปบ้างแต่ด้านในยังคงสภาพดีบ่งบอกว่าชายชราผู้เป็นเจ้าของเดิมนั้นดูแลบ้านตนเองดีเพียงใด นางจึงไม่จำเป็นต้องปรับปรุงสิ่งใดมากมายนัก นางให้ช่างยกของเก่าที่มีออกทั้งหมดนางต้องการพื้นที่โล่งกว้างเพื่อวางเฟอร์นิเจอร์ของนางใหม่ช่างทำงานได้รวดเร็วสมกับเม็ดเงินที่นางยอมจ่ายไปจำนวนมาก ที่นี่ใหญ่โตมากพี่อี้เฟยจะทำร้านขนมใหญ่เพียงนี้เชียวหรือเจ้ากะ ข้าจะขายขนมที่ชั้นล่างส่วนชั้นบนนั้นจะทำเป็นที่นั่งจิบน้ำชาคงต้องตกแต่งใหม่ทั้งหมดช่างทยอยขนของออกไปเกือบหมดแล้ววันพรุ่งนี้นางคงได้เข้ามาตกแต่งเสียทีอาจต้องซื้อโรงงานนอผลิตไม้ด้วยสีนปูพื้นกับผนังด้วยไม้คงจะสวยน่าดูสีอ่อนสบายตาคล้ายกับคาเฟ่สวยๆหลายแห่งที่นางเคยไปนั่งทำงานแค่คิดก็มีความสุขแล้ว รถม้าคันนั้นสวยจังเลยเจ้าค่ะพี่อี้เฟยคงจะแพงน่าดูเลยนะเจ้าคะ นางมองตามสายตาของเหลียงฮาไปก็เห็นรถม้าคันใหญ่ที่ตกแต่งอย่างหรูหราจอดอยู่ไม่ไกลนักตัวรถนั้นทำจากไม้เนื้อดีม้าสองตัวที่ทำหน้าที่ลากรถก็เป็นม้าตัวใหญ่พันดีคงจะมีราคาแพงเช่นที่เหลียงฮาพูดนั่นแหละว่าแต่แพงงั้นหรือ มันแพงมากเลยหรือฮวาเอ๋อ ใช่เจ้าการถม้าหนึ่งคันนั้นท่านพ่อเคยบอกว่าราคาสูงถึง 1,000 เหรียญทองแต่หากเป็นรถม้าขนาดใหญ่เช่นคันนั้นคงไม่ต่ำกว่า 5,000 เหรียญทองเป็นแน่เจ้ากะ 5,000 เหรียญทองหากรมตกแต่งที่หรูหราก็อาจจะทำเงินให้ได้ถึงคันละ 10,000 เหรียญทองเลยทีเดียวโอ้คืนนี้คงต้องซื้อโรงงานไม้ให้เยอะๆเลยพี่อี้เฟยถามทำไมหรือเจ้าคะ ทำรถม้านี่ยากมากหรือไม่ ยากเจ้ากะข้าเคยเห็นท่านพ่อทำอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อตอนข้ายังเด็กก็รถม้าคันที่เรานั่งไปไหนมาไหนกันทุกวันนี้นั่นแหละเจ้ากะท่านพ่อเป็นคนต่อเองชาวบ้านผู้ชายที่หมู่บ้านดอกไม้หอมก็ต่อรถม้าเป็นกันทั้งนั้นเจ้ากะได้ยินเช่นนั้นแววตาแห่งความกระหายเงินของหลิวอี้เฟยก็ลุกวาวขึ้นในทันที กลับจวนกันเถอะฮวาเอ๋อ นางรีบลากเหลียงฮวากลับจวนด้วยความตื่นเต้นคาดว่าตอนนี้ท่านเหลียงชุนคงจะกลับจวนแล้วเช่นกันเห็นช่องทางทำเงินมากมายเช่นนี้นางจะอยู่เฉยได้เช่นไร นางเป็นคนเช่นนี้มาแต่ไหนแต่ไหนครั้งยังอยู่โลกเดิมก็หาได้อยู่เฉยเล่นคอมไปวันๆเช่นเพื่อนคนอื่นๆแต่นางต้องรับเขียนโปรแกรมเพื่อหาค่าใช้จ่ายใช้ในแต่ละเดือนค่าเทอมก็ต้องจ่ายเองค่ากินค่าอยู่ค่าอุปกรณ์การเรียนค่าคอมพิวเตอร์แสนแพงทุกอย่างนางต้องจ่ายเองทั้งหมด ฉะนั้นไม่ว่าจะงานน้อยงานใหญ่นางก็รับหมดขอเพียงได้เงินไม่ว่าจะงานไหนนางก็ไม่เกี่ยงทั้งนั้น เมื่อกลับมาถึงจวนนางก็รีบถามหาท่านเหลียงชุนในทันทีผู้นำตระกูลเหลียงได้ยินเสียงเรียกของนางก็รีบลุกออกมาพบนางโดยเร็วท่านเหลียงชุนข้าอยากเปิดกิจการขายรถม้า แม่นางหลิวต้องการให้ข้าช่วยสิ่งใดหรือขอรับ ข้าต้องการช่างสำหรับต่อรถม้าเจ้ากะฮวาเอ๋อบอกข้าว่าที่หมู่บ้านดอกไม้หอมอนั้นบุรุษทุกคนล้วนต่อรถม้าเป็นกันทั้งนั้นจะเป็นไปได้หรือไม่หากข้าจะจ้างพวกเขาต่อรถม้าให้ข้าอุปกรณ์ทุกอย่างที่ต้องใช้นั้นข้าจะเป็นผู้หาเองเจ้ากะไม่ว่าต้องการสิ่งใดขอเพียงบอกข้ามาเท่านั้น เช่นนั้นข้าจะไปถามพวกเขาก่อนนะขอรับว่าจะยอมทำกันหรือไม่พวกเขาต่างก็ต้องเข้ามาทำงานในตัวเมืองเจียงซุนกันทั้งนั้นข้าเกรงว่าอาจจะไม่ง่ายดายนัก ข้าจะให้ค่าจ้างมากกว่ารายได้ที่พวกเขาหาได้ในแต่ละวันแน่นอนเจ้าค่ะขอเพียงทำงานให้ข้าเมื่อเห็นนางรีบเร่งและร้อนใจเหลียงชุนจึงตัดสินใจกลับไปยังหมู่บ้านดอกไม้หอมในวันพรุ่งนี้ในตอนเช้าเพื่อเจรจากับบุรุษในหมู่บ้านถือโอกาสนี้กลับไปดูบ้านเก่าของตนเองด้วยถึงเขาจะย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองเจียงซุนแล้วแต่บ้านหลังนั้นก็ยังคงเก็บไว้อยู่ หลังทานมื้อเย็นร่วมกับครอบครัวเหลียงแล้วหลิวอี้เฟยก็กลับมาเรือนของตนเองแล้วเข้ามิติในทันทีนางกดซื้อโรงงานผลิตไม้ถึง5หลังโรงงานผลิตหนังสังเคราะห์อีก1โรงงานนอกจากนี้นางยังซื้อแกะอีก2คอกพร้อมกับแกะอีก20ตัวนางต้องการขนของมันมาทำเป็นไส้ในเบาะนั่งของรถม้านางต้องเตรียมไว้ให้พร้อมเพราะนางเชื่อว่าท่านเหลียงชุนจะต้องเจรจากับชาวบ้านที่หมู่บ้านดอกไม้หอมได้สำเร็จแน่นอน นายหญิงจะทำสิ่งหรือเจ้ากะ ข้าจะสร้างรถม้าขายเจ้าว่าดีหรือไม่หลิวน้อย ดีเจ้ากะวิทยาการและภูมิปัญญาของคนสมัยนี้นั้นยังด้วยนักหากนายหญิงพัฒนารถม้าให้มีความสวยงามและปลอดภัยพวกเขาย่อมต้องสนใจและอยากซื้อรถม้ากับนายหญิงแน่นอนเจ้ากะนายหญิงมีความคิดอ่านทางด้านการขายเป็นเลิศยิ่งนักเจ้ากะไม่ว่าสิ่งใดนายหญิงก็นำมาต่อยอดได้หมดเลย นี่เจ้ายอข้ามากไปจนตัวข้าจะลอยอยู่แล้วนะข้าต้องรีบหาหนทางทำเงินให้มากเข้าไว้เพราะหากเหตุการณ์ที่เจ้าบอกข้ามาถึงเมื่อไหร่ข้าจะพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะเร็วหรือช้าอีกเท่าไหร่นอกจากนี้นางยังเร่งปลูกพืชผักจำพวกข้าวและข้าวโพดหัวมันต่างๆไว้ให้มากหน่อยยุ้งฉางของนางเก็บของได้แทบจะไม่จำกัดแล้วในตอนนี้นางใช้เหรียญอัปเกรดมันจนหมดไปเป็นหมื่นเหรียญทีเดียวข้างนอกอากาศเริ่มเย็นแล้วคนที่มาจากกรุงเทพที่โคตรจะร้อนเช่นข้าจึงรู้สึกว่ามันออกจะหนาวเย็นไปสักหน่อยข้าต้องรีบผลิตฝ้ายเอาไปตา ดัดชุดให้มากๆนายหญิงไม่ใช้ขนเป็ดทำหรือเจ้ากะขนเป็ดนั้นเบากว่ามากเลยนะเจ้าคะ งั้นหรือถ้าอย่างนั้นข้าจะนำมันออกไปใช้ทั้งสองอย่างนั้นแหละว่าแล้วก็กดซื้อเล้าเป็ดมา2เล้าพร้อมเป็ด20ตัวจากนั้นก็กดซื้อแปลงมาปลูกมันฝรั่งและมันเทศญี่ปุ่นเก็บเอาไว้ด้วยพอได้มาเล่นเกมที่ตัวเองสร้างแบบนี้แล้วรู้เลยว่าทำไมโค้ดที่ข้าเขียนมันถึงรันไม่ได้สักที55ก็เล่นยัดทุกอย่างที่อยากให้มีเข้ามาไว้มากมายขนาดนี้ต่อให้อัจฉริยะก็คงเขียนโค้ดคำสั่งภายใน2เดือนไม่ได้หรอก นายหญิงเป็นคนมีความสามารถมากเจ้ากะหากนายหญิงไม่ได้รับเลือกให้มาอยู่ที่นี่ข้าคิดว่าอนาคตของนายหญิงก็คงจะสดใสมาก มันก็ไม่แน่นอนหรอกช่างเรื่องนั้นเถิดเช่นไรข้าก็มาอยู่ที่นี่แล้วสู้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ให้ความสุขมากๆจะดีกว่า นางตรวจดูผลผลิตทั้งหมดในยุ้งฉางแล้วก็ยิ้มอย่างพอใจ เมื่อไม่มีอะไรให้ต้องทำแล้วนางเข้าเหมืองไปขุดหาทองเก็บไว้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในยุคนี้ผู้คนล้วนยกยอผู้มีเงินหากนางร่ำรวยนอกจากจะทำให้นางใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายแล้ว นางยังมีอำนาจมากพอที่จะไม่ต้องเกรงใจพวกขุนนางกังฉินบ้าอำนาจพวกนั้นเลยแม้แต่นิดเดียว พวกนั้นต่างหากที่จะต้องเกรงกลัวอำนาจเงินที่นางมีท้องพระคลังฮ่องเต้มีมากเท่าไหร่นางจะต้องมีมากกว่านั้นให้เป็น2หรือ3เท่าหรือ10เท่า ลงเหมืองไปสองชั่วยามนางก็กลับออกมาเพื่อดูไม้ที่ผลิตได้กว่าต้นไม้ที่ใช้ทำจะโตก็ต้องใช้เวลาปลูกถึงครึ่งชั่วยามเพราะนางเคยหงุดหงิดมากกับการเล่นเกมฟาร์มของคนอื่นแล้วต้องรอให้ผลผลิตเติบโตในเวลาที่ช้ามากบางทีก็เลิกเล่นไปเลยเพราะใช้เวลาปลูกนานมากเกินไปเมื่อนางเขียนเกมเองนางจึงให้เวลาปลูกพวกมันไม่เกิน1 ชั่วโมงเท่านั้น โรงงานใช้เวลาผลิตไม้ท่อนละ1 เครื่องโรงงานทั้ง5กำลังเร่งผลิตออกมากันอย่างแข็งขัน นางเรียกไม้ที่ได้ออกมาดูก็พบว่าเป็นไม้เนื้อแข็งที่คุณภาพดีมาก มีทั้งแบบเป็นท่อนและแบบแผ่นเพราะรถม้าต้องใช้ทั้งสองแบบ เมื่อเห็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจนางก็ไปอาบน้ำแล้วเปลี่ยนชุดเพื่อนอนพักผ่อน นางจะยังไม่ทำขนมชนิดใหม่ออกไปขายในช่วงนี้เพราะต้องการนำมันออกไปขายในตอนเปิดร้านใหม่วันนั้นนางจะเอาขนมหลายชนิดออกไปขายเป็นครั้งแรกอีกด้วย รุ่งเช้านางออกจากมิติพร้อมกับขนมและเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่จะขนไปไว้ที่ร้านขนมเหลียงฮากับเหลียงจือที่รออายุนหาอยู่เมื่อได้ยินเสียงกุกกักจากข้างในก็ส่งเสียงเรียกหลิวอี้เฟยในทันที นางเปิดประตูออกมาหาสองพี่น้องด้วยใบหน้ายิ้มแย้มก่อนจะบอกให้เหลียงจือไปเรียกคนลากเกวียนนำเกวียนเข้ามาที่เรือนของนางโดยเร็ว ถ้าจะให้ขนไปในครั้งเดียวคงจะไม่พอขอรับแม่นางหลิวแต่ข้าว่าสักสองรอบก็คงจะหมด เช่นนั้นเจ้าขนเอาขนมกับนมพวกนี้ไปที่ตลาดพร้อมกับฮวาเอ๋อแล้วก็เสี่ยวจือนะเสร็จแล้วก็กลับมาเอาพวกข้าวของพวกนี้ไปที่ร้านขนมข้าจะรออยู่ที่เรือนวันนี้คงต้องให้ฮวาเอ๋อกับเสี่ยวจือไปขายกันสองคนนะไหวหรือไม่ ข้ากับจือเอ๋อทำกันสองคนได้เจ้ากะพี่อี้เฟยเหลียงจือที่ยังไม่ได้ไปเรียนพยักหน้าหงึกงักรับคำพี่สาวเมื่อวานไปสมัครเรียนมาแล้วแต่ทางสำนักศึกษาให้เหลียงจือเข้าเรียนพร้อมกับศิษย์ใหม่รุ่นต่อไปเพราะหากร่ำเรียนตอนนี้เกรงว่าจะเรียนไม่ทันศิษย์คนอื่นวันนี้จึงได้มาช่วยพี่สาวทั้งสองขายของ หากขายขนมหมดแล้วก็ไปหาพี่ที่ร้านขนมนะพี่คงจะจัดร้านอยู่ที่นั่นทั้งวันทั้งสองรับคำแล้วช่วยกันขนของขึ้นเกวียนก่อนจะออกจากจวนไปที่ตลาดพร้อมกับคนลากเกวียนต่อไปหากมีรถม้าก็คงสะดวกสบายกว่านี้ส่วนคนลากเกวียนนั้นนางคิดจะจ้างเขามาทำงานที่ร้านขนมเป็นคนส่งขนมตามคำสั่งซื้อต่อไป นางเก็บกวาดจวนอยู่ไม่นานคนลากเกวียนก็กลับมาทั้งสองช่วยกันขนเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้ขึ้นเกวียนกันอย่างทุลักทุเลจากที่คิดว่าต้องขนหลายรอบก็กลายเป็นขนรอบเดียวก็หมดแล้วแต่ต้องแลกกับการที่นางต้องช่วยลากเกวียนไปด้วยอีกแรงแรงถึกทนเช่นนางเท่านี้น่าไม่เท่าไหร่หรอกทุกอย่างที่กำลังไปได้ดีต้องสะดุดลงเมื่อเห็นใครบางคนเดินมาแต่ไกลหนวดช่างรกรุงรังเสียจริงอยากจะเอามีดมาโกนให้มันเกลี้ยงเกลาแถมด้วยทำมีดบาดหน้าเสียให้เข็ด ถอยไปไอ้คนหน้าหนวดวันนี้ข้าไม่มีเวลามาเล่นกับท่านหรอกนะ ผู้ใดบอกว่าข้าจะมาเล่นกับเจ้าแล้วนั่นอะไรจะย้ายจวนหรือ ไม่ใช่นางเพิ่งย้ายเข้าจวนเองนะจะย้ายออกทำไมข้าจะขนไปไว้ที่ร้านขนมของข้าและตอนนี้ข้าก็หนักมากหากท่านไม่มีสิ่งใดจะทำนอกจากมากวนประสาทข้าหลักก็โน้นไปโกนหนวดโกนเขาของตนเองโน้นจะสางจะเปียเล่นก็สุดแล้วแต่ท่านแต่ช่วยหลบไปด้วยข้าไม่อยากขยับเปลี่ยนทิศของเกวียนมันหนัก ให้ข้าช่วยดีกว่านะขอรับแม่นางบุรุษข้างกายชายหน้าหนวดเอ่ยขึ้นเมื่อเห็นว่านายท่านของเขากำลังอารมณ์คุกรุ่นก็ไม่รู้ทำไมปากก็บอกว่าอยากจะหักคอแม่นางผู้นี้ทิ้งเสียวันละหลายหนแต่ก็เอาแต่วงเวียนอยู่รอบตัวนางไม่ไปไหนไกลภารกิจที่ต้องทำก็เหมือนจะลืมเลือนไปตามกาลเวลาแล้วแม่นางผู้นี้ก็ดูบอบบางงดงามจะให้มาเข็นเกวียนลากหนักๆเช่นนี้เห็นที่จะเป็นผู้ชายใจร้ายหากไม่ช่วยเหลือข้าตัวใหญ่แรงเยอะช่วยแม่นางได้แน่นอนขอรับ ให้จิงฟงช่วยชายหน้าหนวดเอ่ยขึ้นเรียบๆพลางเบือนหน้าหนีไม่อยากสบตานาง ให้นายท่านผู้นี้ช่วยเหลือเถิดขอรับแม่นางหลิวจากตรงนี้ไปถึงร้านของแม่นางยังอีกไกลนัก ก็ได้ท่านชื่อจิวฟงสินะเจ้าคะข้ารบกวนด้วยเจ้ากะประเดี๋ยวข้าจะเลี้ยงขนมกับน้ำชาเป็นการตอบแทน เช่นนั้นข้าไม่เกรงนะขอรับขนมของแม่นางนั้นอร่อยยิ่งนัก ข้าชอบมากเลยล่ะขอรับ เคยกินด้วยหรือเจ้าคะ เคยขอรับน้องชายของข้าจิงซาได้ไปต่อแถวซื้อขนมของแม่นางมาเมื่อ 2-3 วันก่อนขอรับนายท่านของพวกข้าชอบมากขอรับโดยเฉพาะชวีฉีปิ่งที่ทำจากคาเฟย นายท่านกินไปหลายชิ้นทีเดียวขอรับตาหนวดนี่น่าหรือ ชอบหรือนางเอ่ยถามไปอย่างนั้นไม่ได้สนใจสักนิดคนหนวดยาวเช่นเขาชอบอะไรขมๆก็ไม่แปลก ข้าชอบ